สวัสดีครับมาดูผลนิเคอิของ เช้าวันพฤหัสนะครับนิเคอินี่จะเป็น2ตัวบนนะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวเหมือนเดิมนะครับผมจะยืนใช้เลขชุดที่ 6 เป็นหลักนะครับมันมี 2 รอบนะครับ เช้าบ่ายเดี๋ยวเช้าบ่ายเบิ้ลทบไปไงดูกลางคลิปนะครับ เลขของวันพฤหัสคือเลข 06 นะครับขึ้น 24 ตัวคือ 06 บวก 24 ได้ 30 นะครับ ลง 24 ตัวคือ 06 ลบ 24 ได้ 82 นะครับก็ นิเคอิก็ถูกรอบเช้าต่อนะครับเช้าปิด 2 ตัวล่างที่ 11 นะครับ11 นะครับ morning นะครับวันที่ 8 นะครับ 11 นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับมันมี 2 รอบถ้าท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็แบ่งปันกันปีละ600 บาทนะครับส่วนในYouTube กับ Facebook ผมจะลงให้หลักๆก็คือจันทร์กลางคารเป็นหลักนะครับแล้วก็มันมี2รอบก็ต้องแนะนำเหมือนเดิมนะครับเช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกเบิ้ลทบมาที่รอบบ่ายนะครับ แล้วก็ถ้าเริ่มเล่นก็คือแนะนำว่ามีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ โอเคนะผมขอจบคลิปผลนิเคอิวันพฤหัสไว้เพียงแค่นี้นะครับ